โอ้ย เมาอีหยังว่าหันคือจังดีๆอยู่
เมาแล้ว บอกตัวอย่าพาไปกินอย่าพาไปกิน
ไปกินหนังมาไปกินหนังมา
บอกว่าไปกินมันเมาเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
โอ้ไหนๆลองสาธิตตรง
เวลาเขาเมาโอ้ยเขาเมากลับไปบ้านก็มักถอดเสื้อผ้าเขาจะเห็นได้ยัง
อันนั้นอะ ถอดเสื้อผ้ายังเนี่ย
เมาแล้วโอ้ย
ไอเพลงเพลงเพลงพี่เผินอะไรโอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอา
เมาอะเมาอะ
ยืนตรงๆลูกยืนตรงๆ
โอ๊ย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 
เฮ้ย โอ้อันนี้ตื่นเต้นก่อน
โอ๊ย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 
เอาละสั่งเมาซะ
เออ โอ้คือไปอยู่บ่ได้อยู่ไกลเทียดอก เมาหรอกบ่ได้อยู่ไกลเทียดอก
จ่าจ่า ชิกปล่อยชิกปล่อย พร้อมกันหรือยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พร้อมที่จะโดดไปกับป๊ายปายโอริโอหรือยัง ผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงชาวล็อก
ยี่ว่าโดดเถอะเว้ย
ชาวล็อกไงชาวล็อก
โอ้ ผู้ได้โดดกระโดดแล้วนะผมสีริ้วซื้อดอกเพลงนี่
เป็นอย่างมันโดดมาได้ด้วยนี่
บ่ได้ดอกลองลองดูเอามีผู้ได้โดดน้ำคุณมาเอาลองลองมึงดู
มัน
โสดฉันโสดนะตอนนี้ ยังไม่มีใครให้เดินควงแขน
สเน่โดดแล้วนะเฮ้ย
มักย่องมักย่อง ปาโถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาช้าคนนี้ที่อยากรู้ว่าจะโดดไหม โสดฉันโสดนะตอนนี้ พอแม่นแล้ว มักย่องมักสอง
เอามันเป็นเพลงโดดบอกแล้วว่าเสื่อนอ่ะ
บัดล่องอันบัดล่องลูกไส้ลูกไส้หลาของแม่ บัดนี้ร้องเพลงไปไปโสด ผมอยากรู้เหมือนกันแหละ ว่าเพลงโสดนะยังเต้น
ทำไม
น้อยใจในโชคชะตาที่ให้เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กัน ได้หูจักได้หักแค่นั้นละตึกพละกีดกันละก็ละหักละหักละตองสุดยอดมาก
บึ๊ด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 
ให้อภัยให้อภัย โดดอย่างนี้นะ คุณคุณร้อง เอาสไตล์เร็วกว่าเดิมได้ไหม
วันนี้ไม่มีเพลงคู่ขนานนะ
ฮะ นี่นี่ไง
อ๋ออ๋อมีอยู่มีอยู่มี
มีอยู่ไอ้เตืองแล้วก็จะพอออกดอกตี คุณร้องสดละชะละสดละนะตอนนี้
ยังไม่มีใครให้เดินของแก
แค่ โสดฉันจังละมาละมาละมาลีแฟน ว่าไงวะ
มันไม่ได้
ทำไมมันไม่เหมือนเพลงคู่ขนานผมวะ
อ๋อ
เพลงคุณทำไมมันไม่ได้วะ
คู่ขนานเป็นยังไง
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาเพราะแม่นคู่กันได้หูจักและได้ละหาละแค่นั้นละติดเพื่อละเปลี่ยนกันความมาละห่อสอง ใจอยากสมบังอยู่เด็กจะให้บังเป็นระยะได้บ่โอ้ เพลงผมได้อยู่นะแต่เพลงคุณ โสดโสดยัง
โสดแล้วโสดแล้วโสดแล้วโสด อ๋อเจอไม่เป็นไร
ไปไป
ไปแล้วครับอาจารย์
โอ้ยเดี๋ยวบางคนสิติดดูบัตรเพลง เฮ้
เฮ้
เฮ้ สนุกจังเลยล็อกมากเลย
อันนี้เนี่ยเนี่ย ทีมผมเนี่ยจ้า
โอ้ยมีแต่ผู้บางยองไปน้ำกันเด้อ
ยังเหมือนเดิมๆกับทุกๆวันที่ผ่านมา ยังใช้เวลาอยู่กับตัวเองฉันยังไม่มีใคร นานนานนาน ที่เห็นฉันคุยก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เท่านั้น ไม่ได้มากมาย ไม่ได้คิดไปไกล อยากมีใครสักคนดูแล หัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหม อยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะ ว่า โสดฉันโสดนะตอนนี้ ยังไม่มีใครให้เดินควงแขนสุดยอด โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองคบดูไหม โสดฉันโสดนะตอนนี้
ตอนนี้
เธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม สุดยอดมากจังหวะเบาๆยกไปพร้อมกันไป